สวัสดีครับ FC ผู้ที่ให้เกียรติติดตามช่องเฮาครับผม วันนี้เฮาอยู่ วัดบุงขี้เหล็กครับพี่น้อง วัดหลวงปู่จันท์หอมครับ นี่ครับทางเฮาขึ้นครับ มีลิฟต์ขึ้นครับผม บ่เคยขึ้นจักเทื่อ มาครั้งแรกครับผม นี่ครับ นี่คือทางขึ้นครับพี่น้อง สูง7ชั้น เดี๋ยวสิเป็นจังไดไปเบิ่งกันครับผมไปกันเลยครับผม เอาครับ เอาสิขึ้นกันเลยครับพี่น้อง เข้ามาด้านใน มาด้านในครับ จับผักครับพี่น้อง สาธุ รอขึ้นพร้อมกันเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ข้างบน นะครับ ไปชั้นไหนดี เข้าลิฟต์ครับ เข้าลิฟต์ครับพี่น้อง
เอาไว้
ไม่เล็กจัง
เอาไว้
เต็มพอดีเลย
เต็มพอดี
ไม่ร้องไม่ร้อง
ชั้นไหนล่ะนี่ มันอยู่ชั้นไหนครับ
7ไม่ใช่เหรอ มีไหม
บ่เคยขึ้นจักเทื่อครับมาครั้งแรก
ชั้น7
มี6มี6
6ก็6 7นี่คือต้อง ฝั่งโค้งไง
ขึ้นสวรรค์ชั้น7
มา3-4เที่ยวบ่ให้เข้ามาอีกแล้ว
ไม่ได้เข้าทางนี้เข้าฝั่งโน้นตอนนั้นน่ะ ที่เกิดให้ไหว้ทางโน้น
ถึงขนาดนี้
อุ้ย
ถึงยังไง
ถึงชั้น6
โอ้โหนี่
เอาละครับ เราก็มาถึงชั้น6ที่ไหว้ สงสัยที่เป็นที่ไหว้ ไหว้พระก่อนครับพี่น้อง ไหว้พระแล้วครับพี่น้อง มีกล้องวงจรปิดไว้ตลอดครับ ตอนนี้ก็เข้ากับ มาถึง สวรรค์ชั้น6แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิขึ้นสวรรค์ชั้น7โอ้ แม่น้ำโขงครับพี่น้องพูน ขึ้นชั้น7เบิ่งวิวครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาเห็นเนี่ยคือแม่น้ำโขงครับพี่น้อง โอ้ยครับ สูงครับครับสูงครับ ด้านล่างครับ เดี๋ยวเขาสิขึ้นสวรรค์ชั้น7ครับบาทนี้ มีกล่องจอดปิดไปน้ำ จะขึ้นชั้น7ครับพี่น้อง บันไดครับ บันไดวนพี่น้อง วนขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้ มาชั้นสูงสุดแล้วครับ ว้าย นี่คือบรรยากาศชั้น7ว้าย นี่คือชั้น7ครับ บรรยากาศชั้น 7 ชั้น 7 ครับ ชั้น 7 ครับ 56 องค์ครับพี่น้อง ครับ โอ้ย พี่น้อง งามหลาย งามหลายพี่น้อง
พัฒโนดม จันทร์หอม สุภาโร ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2513 วัดนี้เคยได้รับเกียรติบัตรรางวัลเป็นวัดที่มีความสะอาดงามตามโครงการเมืองสะอาดราชธานีอีสานประจำปี
มีอยู่ทั้งหมด 56 องค์พี่น้อง ไหว้บ่หวาดบ่ไหวครับ ขาวงาม ไปเบิ่งจุดอื่นกันเลยครับพี่น้อง ไปกันเลย ไปหลวงปู่ครับ เดี๋ยวยังไปจุดอื่นครับ ไปไหว้เลยครับ ไหว้หลวงปู่แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจนำแน่เด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ